ก็กราบสวัสดีครับผม ก็ไปแอบ skipping มา แต่ไม่เอาคลิปลงนะครับผม ก็ยังเป็นวันแรกอยู่ ก็จะมาตำส้มนะครับผม ส้มตำ เดี๋ยวเรามาสับมะละกอกันนะครับผม ประมาณนี้ โชว์เนี่ยทำไม่เป็นมาก่อน รอสักครู่นะครับผม ก็ติดเรื่องหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห อืม โอ้ อืม น่าจะเข้าจริงๆนะ ขาดไม่ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือผงชูรส ผลิตจากมันสำปะหลังบ้านเรานี่นะครับ ใส่เยอะๆ ปลาร้าก็เป็นของพี่ไหมนะครับผมนี่แซ่บไหม ใส่ไปเลย เค็ม <laughs> มะขามเปียก ไม่ต้องคั้นใส่ไปเลย3 ชิ้น เพราะว่าอันนี้เป็น มะขามแขกนะครับผม ถ้ากินโดนก็จะจี๊ดจี๊ด หมูยอ ใส่ไปเลย ปูดอง อร่อยมากเลยนะครับผมสด หาซื้อได้เลยนะครับผมจากตลาดด่านช้างนี่ รับประกันความสด ถ้าตัวไหนความสดผมไม่รับประกันเพราะว่าผมไม่ใช่คนขาย ไปหาซื้อได้เลยนะครับผมที่ตลาดด่านช้างสุพรรณบุรี ว่าน่าจะมาใหม่นะครับผมเพราะว่า ข้างในไม่ดำ อยู่นี่ ยำไส้มะม่วงก็อร่อยนะครับผมมะม่วงเปรี้ยวนี่โอ้โห เวลาอยู่ครับผม โอ้นี่นะครับผม นี่ อู้ หอมเสิร์ฟ
ไม่ได้ อย่าท้อนะแววดาว ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น เราต้องอดทนไว้
ไม่มีช้อนไม่มีช้อน
เธอพูดให้กำลังใจตัวเอง
อืม
พร้อมกับเช็ดน้ำตาที่คลอเบ้าก่อนจะทิ้งตัวลงนอนบนเตียง นึกไปถึงความฝันที่สวยหรูที่เคยคาดหวังเอาไว้ แต่ตอนนี้ความจริงที่ได้เห็นกลับไม่สวยงามดั่งใจคิด เส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล และดูท่าจะขรุขระมากกว่าที่คาดไว้เป็นไหนๆ